สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะจะมีอยู่ สอง สาขาด้วยกัน สาขาแรกจะเป็นจังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ ส่วนช่องทางการติดตามสำหรับร้านพูนเสมอนะคะ จะมีอยู่ สอง ช่องทางด้วยกันช่อง YouTube ช่องพูนเสมอแทรคเตอร์ช่องนี้นะคะ แล้วก็ช่องที่ สอง ก็จะเป็นช่อง สำหรับช่องติดตามที่สองนะคะ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะคะรถไถมือสองพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะยังไงกุ้งก็ฝาก ไว้สำหรับ สอง ช่องทางนี้นะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถเข้าใหม่อยู่ สี่ คันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามาชมนะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ คันแรกคันนี้นะคะ จะเป็นรถรุ่น L สี่เจ็ดศูนย์แปด SP นะคะ สวยเลยทีเดียว เดี๋ยวก็เข้าไปดูนะคะ สำหรับรถรุ่น L สี่เจ็ดศูนย์แปด SP คันนี้สวยเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคันที่สองนะคะก็จะเป็นยันม่านะคะ อี เอฟ สามหนึ่งสอง ที นะคะ ใครกำลังมองหายันม่ารุ่นนี้อยู่นะคะ ปักหมุดรอได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าปรับสภาพเสร็จนะคะ เราจะมารีวิวให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งพร้อมบอกราคานะคะ ค่ะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นคันที่สามนะคะของวันนี้ที่เข้ามาเช้านี้นะคะ จะเป็นรถคูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด นะคะ คันนี้ยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยววนรอบๆรถได้เลยค่ะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ใครสนใจนะคะรุ่น L สามหกศูนย์แปด นะคะ ปักหมุดรอได้เลยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวทางร้านทำการปรับสภาพนะคะ แล้วจะมารีวิว รีวิวบวก แจ้งราคาให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คันสุดท้ายของวันนี้ที่เข้ามานะคะ จะเป็นรถรุ่น L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ รถเดิมๆก็ยังสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรับสภาพเช็คระบบเครื่องยนต์ไฮดรอลิก เช็คระบบเกียร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะจะมีอยู่สี่รายการด้วยกันนะคะ รถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับรถเข้าใหม่วันนี้นะคะ จะมีอยู่สี่รายการด้วยกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสี่รุ่นนี้อยู่นะคะ ก็ กดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถดีๆนะคะสำหรับรถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้งานจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เดี๋ยวสี่คันนี้ออกมาเมื่อไหร่นะคะ ปรับสภาพเสร็จเมื่อไหร่นะคะ เราจะมารีวิวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งพร้อมแจ้งราคานะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ